พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
บางคนบอกว่าจะมาวัดซะหน่อยก็ลูกมันขัดคอ สามีขัดคอไม่มา อันนั้นเป็นเรื่องของสกัดกั้นความดีก็หาใช่ไหม มันเป็นที่ตัวเราเท่านั้น สามีไม่ให้มาเราก็จะมาว่าจะมาทำบุญตักบาตรมาเจริญกรรมฐาน จะไปว่าสามีเป็นคนขัดก็ไม่ใช่สามีก็อยู่ตามสามี แต่ว่าลูกทำให้ยุ่ง ถ้าเป็นคนทำไร่ไถนาก็ว่างัวควายทำให้ยุ่ง ข้อเท็จจริงไม่ใช่งัวควายทำให้ยุ่งงัวควายมันก็อยู่ของมัน เราก็อยู่ของเรา เราไปยุ่งกับมันเอง อย่างสามีไม่ให้มาวัด ไม่ทำบุญตักบาตรไม่ปฏิบัติธรรมก็มีในในกลุ่มนี้ไม่ใช่น้อย มาที่วัดนี้เยอะ มารายงานให้ทราบว่าสามีไม่ให้มา บางทีโทรมาตามให้รีบกลับบ้าน อันนี้เราถือว่าอุปสรรคไหมเครื่องกั้นความดีก็ไม่ใช่ แต่สามีโทรมาให้กลับเราไม่กลับใครจะว่าอะไร สามีจะทิ้งขว้างก็เอา อย่างนี้ท่านอยู่ที่จิตใจของท่าน เครื่องกั้นสกัดกั้นความดีไม่ใช่คนอื่น แต่ตัวของเราเองเท่านั้นจิตใจของเราเองตัดสินใจเอง อย่างนี้เป็นต้น ถ้าภิกษุสงฆ์ก็ตามบวชแล้วว่าจะนั่งกรรมฐาน ก็ไม่ได้ปฏิบัติ ก็ตัวของเขาเองนะ ศึกษาลาเพศไปแล้วก็คิดว่าจะไปทำงานอย่างโน้นไปจะเข้างานอย่างนี้จะไป ไปถึงเวลาก็ไม่ได้ทำงานตามนั้น จะไปถือว่าเครื่องสกัดกั้นความดีมันขวางทาง เหมือนเราเดินทางไปตามถนน ไม้ขวางทางเช่นลมพายุพัด ต้นไม้ล้มขวางถนน แล้วรถเราก็ไม่ต้องไป ไม่ไปรถจะกลับมันก็เสียเวลา ทำยังไงล่ะถึงจะไปได้ ทำยังไงถึงจะไปผ่านถนนนี้ได้ มันไม่ยากเราก็ตัดไม้ออกซะเช่นไม้ขวาง ถนนนี่ เข้ามาค้ำศาลาเนี่ย ลงหักโครมมาตะกี้ ก็ฟันมันออกซะ มันก็หายอุปสรรคได้ นี่ก็ฉันใดก็ฉันนั้น บางคนบอกโยมมาปฏิบัติกรรมฐาน ว่าโชคชะตาไม่ดีหมอดูเขาว่า หลัดไปก่อน ยังไม่มาละลูกเขาไม่มา หลานยุ่ง นี่คุณยายคุณย่า ข้อเท็จจริงไม่ใช่ตัวคนอื่นเลย นี่แหละจิตใจของเราเองใช่หรือไม่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนอุปสรรคของชีวิต บอกว่า บอกไว้ชัดเจนมาก ไม้มันขวางทางเราก็ตัดมันออกเราก็เอารถผ่านไปได้ แต่เรามาบ่นยืนพูด ว่านี่ไม้มันขวางทางคนนู้นก็บอกไม้ขวางทางต่างคนต่างพูดกัน กี่ชั่วโมงรถจะไปได้ นี่ฉันใดก็ฉันนั้น บางคนก็บอกผลัดจะมานั่งกรรมฐาน จะมาเข้าอยู่กรรมฐาน แต่มาไม่ได้ อุปสรรคทางบ้าน จนบาดชนิดเลยกลายเป็นอัมพาตไป แล้วก็ตายไปแล้วด้วย อุปสรรคอันนั้นคือใคร
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง